อนุบาลวันชัยกูลสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับ Teacher พิงค์ค่ะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป.3 ค่ะ เรามาเจอกันในวันอังคารที่ 20 นะคะ ใบงานของเรานะคะ วันนี้จะเรียนเรื่อง การบวกจำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกิน 10,000 แต่มีการทดนะคะ วันนี้คือ การบวกมีทดนั่นเอง นะคะ ใบงานของเราจะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้นักเรียนเปิดมา เจอหน้านี้ค่ะ เปิดมาให้เรียบร้อยหาให้เจอนะคะ คณิตศาสตร์จะเขียนว่าใบงานที่ 4 เมื่อนักเรียนเปิดใบงานมาแล้ว ให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์การเรียนให้พร้อม ดินสอยางลบ นะคะ เตรียมให้พร้อมเลย นะคะ เมื่อนักเรียนหาใบงานเจอแล้ว นักเรียนถ่ายรูปคู่กับใบงานเลยค่ะ แล้วส่งมา ให้ teacher ในไลน์กลุ่มค่ะ teacher จะเช็คชื่อนะคะ ว่านักเรียนเข้าเรียนไหม เราจะเช็คชื่อเหมือนที่เรามาโรงเรียนเลยค่ะ นะคะ ถ่ายรูปคู่ให้เรียบร้อยแล้วก็ส่งเข้ามานะคะ teacher ก็จะตรวจดูความเรียบร้อยของนักเรียน เอ๊ะ นักเรียนเตรียมความพร้อมไหมนะ นักเรียนเข้าเรียนทุกคนไหมนะ นะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ หัวข้อในวันนี้ นะคะคำชี้แจงคือให้นักเรียนหาผลบวกของจำนวนที่กำหนดให้ ทำให้ถูกต้อง นะคะ นักเรียนสังเกตไหมว่าวันนี้ teacher มีใครมาด้วย teacher มี น้องตะวันป.3/1 นะคะ นี่คือตัวอย่างของนักเรียนที่ทำใบงานครบทุกวิชาและส่ง teacher นะคะ ครบเลย ส่งเข้ามาในไลน์กลุ่ม นะคะ teacher อยากให้นักเรียนเนี่ย ทำแบบนี้ นะคะ ถ่ายรูปคู่กับใบงานในตอนเรียนอยู่ที่บ้าน เอ๊ะ เป็นยังไงนะ teacher ก็อยากเห็น ตั้งใจเรียนเหมือนอยู่ที่โรงเรียนหรือเปล่านะคะ แบบนี้ ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะทำแบบน้องตะวันเลยค่ะ นะคะ วันนี้ teacher จะ เป็นตะวันนะคะ ข้อที่ 1 เดี๋ยวตะวันจะพาทำ โจทย์ปัญหาข้อนี้นะ นักเรียนคะเรามาดูข้อแรก ข้อที่ 1 การบวก ไม่เกินหลักหมื่น แต่บวกมีทดนะคะ บวกยังไงนักเรียนเรามาเริ่ม นักเรียนคะเราเริ่มจากหลักหน่วย นะคะเลข6อยู่ในหลักอะไร เลข6อยู่ในหลักอะไรคะ หลักหน่วยเลข2อยู่ในหลัก10เลข3นะคะ เลข1ล่ะคะ เลข1อยู่ในหลักร้อยเลข3อยู่ในหลัก พัน เราจะเริ่มบวกบรรทัดแรกบรรทัดที่1มาบวกกับบรรทัดที่2เราเริ่มจากหลักหน่วยเลย นะคะ หลักหน่วยคือเลข6เลข6บวกกับเลข4 6บวก4ได้เท่าไหร่คะ6บวก4ได้ เท่าไหร่6ไว้ในใจนับต่อไปอีก4นิ้วค่ะ6แล้ว7 8 9 10 6บวก4ได้10เราใส่10ลงไปเลยไหม เราใส่10ลงไปทั้ง2ตัวเลยไหมคะ ไม่ใช่เราใส่แค่ตัวเดียวคือหลักหน่วย เราใส่0และทด1แบบนี้ ใส่0และทด1 1ทดตรงไหนทดในหลัก10ทดในตัวถัดไปคือตัวข้างหน้านะคะ ต่อไปเมื่อเราได้แล้ว เราเอาหลักหน่วยบวกกันแล้วเราไปเอาหลัก10ค่ะ หลัก10บวกกัน โดยเอาบรรทัดแรกบวกบรรทัดที่2เหมือนเดิม2บวก4 2บวก4ได้เท่าไหร่คะ2บวก4เป็น6นักเรียนคะอย่าลืมตัวทดสีแดงๆ ตัวทดสีแดง6บวก1เป็น7แบบนี้ นะคะต่อไป หลักร้อยค่ะเอาหลักร้อยบวกกัน1บวกกับ3ได้เท่าไหร่คะ1บวก3เป็น4ได้4แล้ว ใส่เข้าไปแบบนี้เลย นะคะเมื่อหลักร้อยได้แล้วเราไปต่อหลักพัน หลักพันนะคะคือเลข3เลข3มีตัวบวกไหมคะ ไม่มีให้เราชักลงมาค่ะชักลงมาเลยค่ะ ปึ๊บ แบบนี้ ตัวไหนไม่มีตัวบวกให้เราชักคำตอบลงมาเลย ข้อนี้จึงตอบเท่าไหร่เอ่ย 3,470 แบบนี้เป็นต้นนะคะง่ายไหมคะข้อที่1ง่ายมากเลยนะคะ ใครเสร็จแล้วไปต่อข้อที่2นี่ข้อที่2เหมือนเดิม นะคะ หลักพันเหมือนเดิม เราก็เริ่มบวกจากหลักหน่วยค่ะ หลักหน่วยคือ2บวก9 2บวก9ได้เท่าไหร่เรานับเลยค่ะนับในใจ วิธีคิดเอาตัวเลขมากไว้ในใจก็ได้ เอา9ไว้ในใจแล้วบวกตอบอีก2นิ้ว9บวกอีก2 9แล้ว10 11อ่ะครบ2นิ้วแล้ว ครบ2นิ้วแล้ว ได้11เราใส่1และทด1แบบนี้1บวก1เอ้ย1ทด1นะคะ อ่ะ ต่อไปเราเอาหลัก10ไปบวกต่อ หลัก10คือเลข3กับเลข6เลข3กับเลข6 3บวก6ได้9นักเรียนอย่าลืมตัวทด1อย่าลืมตัวทด1นะคะ9บวก1เป็น10ใส่10หมดเลยไหมไม่ได้ต้องใส่0และก็ทด1แบบนี้ไปเรื่อยๆถ้านักเรียนบวกกันได้ เลข2หลักคือได้หลัก10ให้ใส่หลักหน่วยและทดหลัก10นะคะ ต่อไปเราบวกหลัก10แล้วเราไปบวกหลักร้อยต่อ หลักร้อยคือเลข2เลข2กับเลข1 2บวก1เป็น3 3ได้แล้ว3ไม่ในใจบวกตัวทด1ต่อค่ะ3บวก1เป็น4อ่ะ หลักร้อยได้4ต่อไปนะคะหลักพัน หลักพันเลข1บวกเลข3 1บวก3ได้4อ่ะข้อนี้จึงตอบเท่าไหร่เอ่ยตอบเท่าไหร่คะ ตอบ 4,401 นะคะข้อที่2เสร็จแล้วเราไปต่อข้อที่3เลยนะคะข้อที่3เริ่มจากหลักหน่วยเหมือนเดิมนะคะ7บวก6ได้เท่าไหร่เอา7ไว้ในใจ7นับต่อไปอีก6ค่ะ7ไว้ในใจ7แล้ว8 9 10 11 12 13อ่ะครบ6แล้วเราได้13เราใส่3ทด1แบบนี้นะคะต่อไปเราไปต่อหลัก10เลยค่ะ เราต่อหลัก10 4บวก1เป็น5อย่าลืมตัวทด1 5บวกอีก1เป็น6แบบนี้ ต่อไป เมื่อเราได้หลัก10แล้วเราไปบวกหลักร้อยต่อ1บวก5เป็น6ใส่6เข้าไปเลยค่ะ แบบนี้ ต่อไป หลักพันข้างหน้าตัวสุดท้าย 5 ไว้ในใจบวกไปอีก 3 นิ้ว 5 แล้ว 6 7 แล้วก็ 8 ได้แล้วค่ะ ตอบเท่าไหร่เอ่ยข้อนี้ 8,663 นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 เอ๊ะ ใครขึ้นมาเอ่ยมีเพื่อนของเรานะคะ ใบหม่อนนะคะ วันนี้ใบหม่อนจะพาทำข้อที่ 4 นะคะ ข้อที่ 4 เราก็ยังอยู่ที่หลักพันอีกเหมือนเดิม เราก็เริ่มจากหลักหน่วยเลยค่ะ คือเลข 2 บวกเลข 9 2 บวก 9 ได้เท่าไหร่ คิดอย่างเร็วเลยค่ะ 2 บวก 9 ได้ 11 ใส่ 1 ทด 1 แบบนี้ ได้ตัวทดแล้ว ตัวต่อไปเป็นหลัก 10 8 บวก 3 ได้เท่าไหร่คะ 8 ไว้ในใจบวกไปอีก 3 นิ้ว 8 แล้ว 9 10 11 ใส่ 11 ไหม ไม่ใช่ อย่าลืม เมื่อได้คำตอบแล้วไปบวกตัวทดอีก 1 11 บวกอีก 1 เป็น 12 ใส่ 2 ทด 1 แบบนี้นะคะต่อไปค่ะ หลักร้อยค่ะ 4 บวก 5 ค่ะ 4 บวก 5 เป็น 9 9 บวกตัวทด 1 มีตัวทด 1 ข้างบน 9 บวก 1 เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 นะคะ ต่อไปหลักพันข้างหน้า 5 5 บวกอีก 1 5 บวก 1 เป็น 6 ตอบ 6 เลยไหม ไม่ใช่ นักเรียนต้องบวกตัวทด 1 6 บวก 1 เป็น 7 7,021 นะคะ ข้อนี้ ทันไหมคะ ทันไหมเอ่ยถ้านักเรียนไม่ทันนักเรียนย้อนกลับไปดูข้อแรกใหม่ก็ได้นะสำหรับคนที่ไม่ทันนะคะ ถ้าใครเสร็จแล้วเราไปต่อข้อที่ 5 กันต่อเลยนะคะ ข้อที่ 5 นะคะนักเรียนมีใครมาเพิ่มเอ่ยวันนี้มีน้องเนมนะคะ น้องเนมจะพามาทำข้อที่ 5 นะคะข้อที่ 5 เราก็มาเริ่มจากหลักหน่วยเหมือนเดิม4บวก7ได้เท่าไหร่เอาตัวเลขมากไว้ในใจ มี7 7นับต่อไปอีก 4 นิ้ว 7 แล้ว 8 9 9 10 11 4บวก7ได้11ใส่1อย่าลืมตัวทด1แบบนี้ค่ะ เมื่อได้แล้วหลักหน่วยได้แล้วไปบวกหลัก10ต่อเลย9บวก3ได้เท่าไหร่เอา9ไว้ในใจ9บวก3 9แล้ว10 11 12 12แล้วบวกอีก1คือตัวทดสีแดง12บวกอีก1เป็น13ใส่3ทด1แบบนี้นะคะ เมื่อได้แล้วไปบวกหลักร้อยต่อเลย6บวก2 6บวก2ได้เท่าไหร่6ไว้ในใจ6นับไปอีก2นิ้วค่ะ6แล้ว7 8 8อย่าลืมตัวทด1 8บวก1เป็น9แบบนี้ ต่อไปหลักพันค่ะ3บวก4 3บวก4เป็นเท่าไหร่ คิดเร็วเลยค่ะคิดเลขเร็วเลยค่ะ3บวก4เป็น7นี่ ได้เท่าไหร่คะข้อนี้ 7,931 นั่นเอง เสร็จแล้วไปต่อข้อที่6เลยค่ะ teacher ก็มี นักเรียนที่ตั้งใจเรียน เป็นตัวอย่างนะคะ นะคะวันนี้บีทนะคะบีทจะพาทำข้อที่6เริ่มจากหลักหน่วยเหมือนเดิม7บวก6เป็นเท่าไหร่คะ7บวก6คิดเลขเร็วเลยค่ะ7บวก6เป็น13ใส่3ทด1แบบนี้ ต่อไปหลัก10บวกกันค่ะ4บวก2อย่าลืมตัวทด1 4บวก2เป็น6 6บวก1เป็น7ใส่7เข้าไปค่ะ ใส่7เลข7เป็นเลขตัวเดียวคือหลักหน่วยเราไม่มีตัวทดนะคะเป็นเลขหลักเดียว ถ้าเป็นเลข2หลักค่อยทดนะต่อไปเอาหลักร้อยกับหลักร้อยบวกกันค่ะ9บวก3 9ไว้ในใจ9แล้วนับอีก3นิ้ว9แล้ว10 11 12นะคะ ใส่2ทด1แบบนี้ ทด ตัวต่อไป ต่อไปเอาหลักพันกับหลักพันบวกกันค่ะเลข3กับเลข4 3บวก4เป็น7อย่าลืม นักเรียนอย่าลืมตัวทดนะ 7บวก1เป็น 8 ข้อนี้ตอบ 8,273 ให้ตอบแบบนี้ถูกต้องนะคะ เราไปต่อกันข้อที่ 7 เลย ข้อที่ 7 นะคะ ข้อที่ 7 หลักหน่วยเหมือนกันเลย หลักหน่วยกับหลักหน่วยบวกกัน8บวก4 8บวก4ได้เท่าไหร่ 8 ไว้ในใจค่ะ 8 ไว้ในใจแล้วบวกไปอีก 4 นิ้ว 8 แล้ว 9 10 11 12 นะคะ 12 ใส่ 2 ทด 1 แบบนี้นะคะ ต่อไปหลัก 10 กับหลัก 10 บวกกัน9บวก 7 เอาเลขมากไว้ในใจเหมือนเดิม 9 แล้วนับไปต่อไปอีก 7 นิ้ว 9 แล้ว 10 11 12 13 14 15 16ครบ 7 นิ้วแล้วได้ 16 16 บวกอีกตัวทด 1 เป็น 17 ใส่ 7 ทด 1 แบบนี้ ต่อไปเอาหลักร้อยกับหลักร้อยบวกกัน6บวก3ได้ 9 9บวก1เป็น 10 ถ้าเจอ 10 ต้องใส่ 0 แล้วก็ทด 1 แบบนี้ หลักพันเอาข้างหน้าบวกกันเลยค่ะ2บวก6เป็น 8 8บวกตัวทด 1 เป็น 9 ง่ายไหมคะ ได้เท่าไหร่ข้อนี้ 9,000 หลักร้อยมีไหม หลักร้อยไม่มีข้าม 9,072 นะคะ หลักร้อยเป็น 0 เสร็จแล้วไปต่อข้อที่ 8 เลยค่ะ ข้อที่ 8 นะคะทำเหมือนเดิมเลย เอาหลักหน่วยกับหลักหน่วยบวกกันเลยค่ะ5บวก5ได้ 10 ใส่ 0 ทด 1ต่อไป 4 4บวกอะไร หลัก 10 ค่ะ 4บวก7 4บวก7ได้เท่าไหร่ คิดอย่างเร็วเลยค่ะ4บวก7ได้ 11 11 อย่าลืมบวกตัวทด ห้ามลืมเด็ดขาดเลย ได้ 12 ใส่ 2 ทด 1 แบบนี้นะคะ ต่อไปเอาหลักร้อยกับหลักร้อยบวกกัน 5 5บวก5เป็น 10 10บวกตัวทด 1เป็น11ใส่1ทด1ค่ะ ต่อไป หลักพัน4บวก3 4บวก3ได้เท่าไหร่คะ4บวก3เป็น7ตอบ7เลยไหมไม่ใช่เราต้องไปบวกตัวทด1ข้างบนสีแดงๆ7บวก1เป็น8นะคะข้อนี้จึงตอบเท่าไหร่คะนักเรียนตอบพร้อมกันเลยค่ะ 8,120 นะคะข้อนี้ ทันไหมคะ ทำไม่ทันนะคะ เมื่อ ข้อ8แล้วต่อไปข้อที่9ตัวเลขก็จะเพิ่มขึ้น ข้อที่9นะคะ ก็ยังอยู่ในหลักพันเหมือนเดิม เราเอาบรรทัดแรกกับบรรทัดที่2บวกกันเหมือนเดิมเลยค่ะ หลักหน่วยกับหลักหน่วย9บวก0ได้0ได้ไหม ไม่ใช่9บวก0จะได้9ตอบ9ลงไปค่ะ ต่อไปเอาหลัก10 8บวก6 8บวก6เป็นเท่าไหร่คิดเร็วสิ คิดเลขเร็วเลยค่ะ8ไว้ในใจนับต่อไปอีก6นิ้ว8แล้ว9 10 11 12 13 14 6นิ้วครบ6นิ้วแล้วได้14ใส่4ทด1แบบนี้ นะคะ ต่อไป หลักร้อยค่ะเอาหลักร้อยบวกกันคือเลข7กับ6 7บวก6เป็นเท่าไหร่7ไว้ในใจค่ะนับต่อไปอีก6นิ้ว7แล้ว8 9 10 11 12 13 13บวกอีกตัวทด1ค่ะ13บวก1เป็น14ใส่4ทด1ในหลักพัน ต่อไปสุดท้ายแล้วเอาหลักพันกับหลักพันบวกกันค่ะ หลักพันได้คือเลข5บวก2 5บวก2เป็น7 7บวก1เป็น8ใส่8เข้าไปค่ะ ข้อนี้ตอบเท่าไหร่เอ่ยตอบพร้อมกันเลยค่ะ 8,449 นะคะข้อนี้ ง่ายไหมคะนักเรียน ง่ายมากเลยนะคะต่อไปข้อ10ข้อสุดท้ายแล้วข้อ10ทำเหมือนเดิมกับทุกข้อเลยนะคะ ข้อนี้เริ่มจากหลักหน่วยก่อนเลยค่ะ6บวก7 6บวก6บวก7ได้เท่าไหร่ ตอบเลยค่ะ13ใส่3ทดตรงไหน ทดตรงเลข8 ใส่3ทด1ต่อไปเอาหลัก10บวกกันค่ะ8บวก9ได้ เท่าไหร่คะ8บวก9 17 17บวก1เป็น18ใส่8อย่าลืมตัวทดให้นักเรียนใส่ตัวทดตาม teacher ทุกข้อเลยนะคะ ต่อไปหลักร้อย3บวก4ได้7 7บวกตัวทด1เป็น8นี่หลักร้อยได้8ต่อไปหลักพันกับหลักพันบวกกันตัวสุดท้ายแล้ว คือ6บวก2 6บวก2ได้เท่าไหร่ คิดเร็วค่ะคิดอย่างเร็ว6บวก2ได้8 8ข้อนี้จึงตอบ 8,883 นะคะ เสร็จแล้วนะคะข้อนี้ ให้นักเรียนทำตาม teacher เลยใครไม่ทันนะคะย้อนกลับไปทำดูข้อที่1นะคะแล้วก็ ทำมาเรื่อยๆทีละข้อทีละข้อเริ่มใหม่นะคะถ้าใครไม่ทัน โอเคนะเสร็จแล้ว10ข้อง่ายไหมคะนักเรียน ถ้านักเรียนคนใดไม่เข้าใจข้อไหนนะคะสอบถาม teacher ในไลน์กลุ่มเลยหรือโทรมาหา teacher ได้นะคะตามเบอร์โทรข้างหน้านี้นะคะสำหรับวันนี้ teacher ลาไปก่อนนะคะเราจะมาเจอกันในชั่วโมงถัดไปนะ นักเรียนขาอย่าลืมถ่ายรูปคู่กับใบงานส่งให้ teacher ในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ นะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ